Everybody get your fucking hands up.
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไนท์คนเดิม แล้ววันนี้เราก็จะมาแจก addon เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง addon ที่เรามาแจกวันนี้นะครับ ก็คือด้านหลังนี้เลย มันคือ addon กล่องแร่นั่นเอง ก็จะมีกล่องเหล็กกล่องทองแล้วก็กล่องเพชรนะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนาะ3กล่องนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าคือมันไอ้นี่มากเลยนะครับ ว่าไงดีล่ะ พื้นที่กล่องมันเยอะมากเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันเนาะนี่คือกล่องธรรมดานะครับ นี่ นั่นนี่คือกล่องที่กล่องเพชรนะครับ นี่ บักเลยทีเดียวเชียว <laughs> พื้นที่ไม่พอเป็นไงครับ เยอะไหม อ่ะซึ่งก่อนที่ไปดู addon นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอเนาะโอเคครับ ถ้ากดกันแล้วก็มาดูกันเลย ซึ่งผมก็จะบอกวิธีการ craft นะครับ กล่องไม้ธรรมดาคนก็คงรู้เนาะแล้วก็ผมก็จะใส่ไว้นะฮะซึ่งอันนี้คือวิธีการ craft กล่องเหล็กนะครับ เดี๋ยวก่อนดีกว่าให้ดูก่อนดีกว่าเนาะอันนี้คือพื้นที่ของกล่องไม้นะ มีประมาณนี้นะครับ เท่าไหร่อ่ะ3 6 9 3 คูณ 9เหรอ ใช่ป่าวะ มันเป็น3พี่เดี๋ยว9 คูณ 3 3 คูณ 9มันก็ได้แล้วเนาะ3 คูณ 9นะครับ อันแรกเนาะ อันนี้เป็น3 6 6 คูณ 9นะครับ6 คูณ 9อันนี้9 คูณ 9ครับ อันนี้ไม่น่าต้องพูดถึงนะ9คูณแล้ววะเนี่ย6 9กับอีก3เท่าไหร่วะ <laughs> 12 9 คูณ 12นะครับ อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้3 คูณ 9 6 คูณ 9 9 คูณ 9แล้วก็9 คูณ 12นะครับวิธีการ craft กล่องเหล็กก็ตามนี้เลยนะครับเนาะเอาเหล็กมาแปะชิ้นกับกล่องไม้ธรรมดา โอเค เอาอันนี้ใส่ไว้นะครับ แล้วก็เอาเหล็กคลุมปึ๊บนี่เราก็จะได้มาแล้วนะครับสำหรับกล่องเหล็กเนาะแปะโชว์ทาด้านี่เห็นไหมโอเค ต่อไปเป็นกล่องทองนะครับปึ๊บโอเค มาดูกันนะครับสำหรับกล่องทองมีเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าคราวนี้ใช้เป็นกล่องเหล็กนะครับโอเค วางลงไป ต่อไปก็เป็นกล่องเพชรนะครับ ที่ใช้ในการคราฟนะเราก็ต้องใช้กล่องทองเนี่ยแหละเป็นตัวคราฟต่อปึ๊บโอเค นี่นะครับได้แล้วเนาะซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าห้ามตีมันโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้เราตีได้นะครับเนี่ยคือเรากดหนึ่งทีเป็นการตีใช่ปะล่ะแต่ไอ้กล่องพวกนี้นะครับห้ามกดหนึ่งทีเนาะให้เราคลิกค้างนะครับ นี่กดค้างไม่กดค้างก็กด Open นะครับ เห็นไหมถ้าเราไม่กดค้างก็กด Open นะเพราะว่าถ้าเราตีมันบางแกคือแบบกล่องมันเยอะเกินนะครับ มันกดกากบาทไม่ได้เห็นปะเราเลยต้องกดงี้เอาห้ามกดตีนะครับเพราะถ้ากดตีมันจะเป็นงี้เนาะดูนะ นี่นะครับ ปะปะ ซึ่งแบบว่าถ้าไกลที่แบบ มือไวก็จะแบบว่าคงต้องเก็บของกันหน่อยนะ เพราะกล่องมันใหญ่นะครับนี่เห็นไหมเอ้ยเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นเห็นไหมผมลืมตัวแล้วพูดมันนะขาดคำเลย นี่นะครับ กล่องมันใหญ่เห็นไหม เราคิดเอานะครับ เราใส่ของมาเต็มกล่องอ่ะแล้วแบบเดินมาแบบชิวๆพอกดเปิดกล่อง แล้วเรากดธรรมดาปุ๊บ โอ้โหร่วงเต็มพื้นนะครับ บอกเลยแบบ นองอ่ะเยอะอ่ะ <laughs> เพราะงั้นต้องระวังกันหน่อยนะครับ ต้องกดค้างเนาะแบบต้องตั้งสติหน่อย ซึ่งผมมีวิธีแก้ให้นะครับสำหรับการที่เราเปิด <laughs> ผมมีวิธีแก้นะครับสำหรับการที่เราเปิดมาแล้วแบบมันเป็นอย่างนี้เนาะแบบบั๊กนะ ให้เรามาที่ตั้งค่านะครับ setting ไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ปรับ UI profile ให้กลายเป็นจากคลาสสิกนะครับ ปรับเป็น pocket เนาะ อ่ะ นี่มันจะกลายแบบนี้แทนเลย เดี๋ยว คือผมกดกากบาทขวาบนไม่ได้เนาะ เพราะว่าเฮ้ย ผมตั้งปุ่มไอ้นี่ไว้เนาะ ปุ่มอัดคลิปไว้อะให้มัน เอาไว้กด stop คลิปเวลาเรากดขวาบนเนาะ ซึ่งถ้ากดผมกดขวาบนอ่ะ มันจะกลายเป็นการหยุดคลิปแทนเว้ย มันจะไม่ใช่การกดออกจากกล่อง เพราะงั้นผมต้องใช้วิธีนะ แต่ว่านั่นแหละครับสำหรับคนปกติก็เข้ามากดได้เลยครับ เนี่ยเปลี่ยนแบบนี้เราก็อันนี้ได้เลยเห็นไหม เนี่ย ชิวๆ โอ้โห ชิวมากก็บอกเลย แต่ว่าผมไม่ถนัดกับแบบ นี้เนาะ มันไม่ถนัดอะว่าง่ายๆผมใช้แบบนี้ไม่ถนัดอะแน่มือลั่นคือแบบถ้าเกิดคลิปมันแบบขาดแบบแปลกๆนะไม่ใช่นะครับ ผมกดขวาบนบ่อยเนาะ เพราะว่าพอเป็นในตัวแบบ UI profile Pocket แล้วแบบมันตัวกากบาทมันอยู่ขวาบนอะไม่เหมาะกับการทำคลิปด้วยเนี่ย โอเคครับ ก็ หมดแล้วเนาะสำหรับ add-on ครับในวันนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย เอ้ย ลืมบอกเลยว่า add-on นี้ทุยไม่ใช่คลิปนี้จริงคนบอกแต่ต้นคลิปนะ คลิปนี้ผมไม่ได้ตัดนะ คลิปนี้ผมจะให้น้องบีตัดนะ คลิปนี้บอกก่อนนะว่าคลิปนี้ผมไม่ได้เป็นคนตัดนะครับ คลิปนี้น้องบีเป็นคนตัดนะ เราดูกันว่าน้องบีตัดออกมาเป็นแบบไหนนะครับ อ่ะ เราไปดูท้ายคลิปกันดีกว่าเนาะสำหรับการในนี้ สอนโหลดแล้วก็สอนลงนะครับ ไปกันเลยเอาละครับ หลังจากที่กดลิงก์ที่ผมให้ไปแล้วนะครับ มันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ นี่มันก็จะมีบอกสูตรการ craft นะครับ แล้วก็มีช่องกี่ช่องเนาะ เรามาดูกันนะครับ มันก็จะมีบอกเนี่ยเห็นไหม กล่องเหล็กมีทั้งหมด81ช่องนะครับ กล่องทองมีทั้งหมด108ช่อง เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่มันกล่อง เดี๋ยว ใช่เหรอใช่เหรอ ดูใหม่สิ อ๋อ นี่ครับ กล่องเหล็ก54ช่อง กล่องแปดเอ้ย กล่องแปดแล้วล่ะ กล่องทอง81ช่อง แล้วกล่องเพชร108ช่องนะครับเนาะ ก็ทำการดาวน์โหลดได้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ Behavior Pack กดเข้าไป โอเคครับ รอแป๊บนึงเนาะ รอกดสีเขียวด้านล่างครับ รอแป๊บนึงนะครับ โทรศัพท์มันช้าๆหน่อย เราก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับ ลิงก์วัวไทยเนาะ ก็มันยังไม่โหลดอีกเนี่ย ดูความลื่นของโทรศัพท์ผมสิครับผู้ชม โอเค รอแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้รอ5วินะครับ รอตรงนี้ก่อนเนาะ ซึ่งบางคนเข้ามามันอาจจะขึ้นให้กดได้เลยนะครับ แต่ว่าผมมันรอ5วิเนาะ แล้วมันไม่ลดด้วยประเด็น โอเค ในสุดชาตินี้มันก็ได้สักทีครับ กดเข้าไปเลย Free Access with ADS เนาะ กดเข้าไปครับ แล้วก็รอแป๊บนึงเนาะ มันจะขึ้นด้านบนตรงนี้มา แล้วกดเข้าไป กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดกาบาไปเลย นั่นแหละครับท่านผู้ชม โทรศัพท์แม่งตูดหมึกมาก พอกดกาบาไปนะครับ มันจะขึ้น5วินะครับ เราก็รอ5วินะครับ พอมันนับถอยหลังเสร็จแล้วก็กดกาบาอีกรอบเนาะ ทีนี้มันก็จะขึ้นติ๊กถูกแล้วก็กด continue ได้เลยครับ มันก็จะพาเรามาที่ เร็วๆเซ โอเค มันก็พาเรามาที่หน้า MediaFire นะครับ ทางด้านของ Resource Pack ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็กดแบบนี้ได้เลยเนาะ โอเค ต่อไปไปที่แอป ES File กัน เอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่แอป ES File นะครับ เราก็เลื่อนมาทางขวาเนาะ แล้วก็ไปที่แฟ้มที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ซึ่งของผมก็อยู่ใน UC Download เนาะ ก็จะมีนะครับนี่ไง MetalChest Behavior Pack กับ Resource Pack นะครับ ก็กดเข้าไปเลยเนาะ ค้างอีกแล้ว กดเข้าไปเลยนะครับ ตึก แล้วปกติมันจะถามนะครับ ว่าให้เรากดใช้ด้วยอะไรนะครับ ซึ่งเราก็เลื่อนหาแอป Minecraft แล้วนะครับ แล้วก็ กดเลือกที่แอป Minecraft ครับ จะกดคำว่าเสมอหรือว่าเวลานี้ก็ได้เนาะ ตอนนี้มันก็เด้งเข้า Minecraft แล้วเนาะ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ เข้าเกมมานะครับ มันก็ขึ้นมาเห็นไหม import started ด้านซ้ายบนนะครับ เนาะ มันก็จะขึ้นมานะครับ import started จริงๆมันต้องขึ้นว่า success นะ แต่ที่ของผมมันขึ้นว่า failed เพราะว่าคือ มันมี add-on อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าผมเคยใส่เข้ามาแล้วนะครับ มันก็เลยใส่ซ้ำแล้วมันขึ้น fail นะครับ ถ้าผู้ชมที่ยังไม่ได้ใส่เนาะ มันจะขึ้นว่า successfully นะครับ ก็หลังจากที่เรากดเลือกมาเนี่ยนะครับ ก็กดออกไปแล้วกดเลือกอีกอันหนึ่งมาเนาะ ซึ่งเมื่อกี้ผมน่าจะเลือก Resource Pack มาใช่ไหม ก็กดออกไปแล้วก็ กด Beyond Pack นะครับ แล้วก็ให้เข้ามา มันก็จะเด้งเราเข้ามาอีกรอบเนาะ ทีนี้เราก็กดสร้างโลก นี่นะครับ กดสร้างโลกเนาะ ถ้าเสียงผมเบาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดพวกนี้นะครับ นี่ เปิดได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้มันเป็นเปิดเป็นถ้ำนะครับถ้ำข้างล่างอะเนาะ ถ้ำกับภูเขาสูงๆนะครับ จะเปิดหรือปิดก็ได้เนาะแต่ ผมปกติผมก็เปิดแล้วนะตรงแต่ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับเนาะที่ต้องเปิดทั้งหมดตรงนี้เนาะแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีขึ้นอยู่ นี่ไง MetalChest นะครับ ตรง Resource Pack จะเป็นรูป diamond นะครับ แล้วก็มาที่ V Hover เนาะ V Hover นั่นจะเป็นรูปเหล็กเลยเนาะ ไหนอยู่ไหนนี่นะครับ ก็ใส่เข้ามานะครับ แล้วก็มาเช็คดูด้านบนนี้นะ ก็อยู่นะครับ โอเค แล้วกดสร้างโลกแล้วก็เล่นได้เลยครับ ก็ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ บาย